ค่ะไหม
เอาใหม่ ทำอะไรคะ
Animal animal
นวดหน้าตัวเองเหรอคะ
ใช่ค่ะ Animal animal animal
เขาให้ลูกค้านอนรออยู่นะคะ ไหนปื๊ดสิทำครีมสิ ทำครีมยังไงลูก
อันนี้เด็กเล่นไม่ได้อ่ะ
เอ้าหน้าตัวเอง เล่นเองไม่ได้ ไหน
นี่คือครีม
ครีม
เจาะลงไปหน่อย
เดี๋ยวลงไปหน่อย พอแล้วค่ะ ทำได้แล้วค่ะ เอาปื๊ดเลย ปื๊ดก่อน อือหือ อ้าวหนีเป็นรูปหน้าตัวเองเฉยเลย <laughs> คุณช่าง
ไฟไฟ ไฟ ไฟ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 
สวยไหมหน้าตัวเอง
ไฟ
หน้าเนียนนวล
ไฟ ไฟไฟไฟ ไฟ animal
แล้วลูกค้าจะได้นวดไหมคะเนี่ยวันเนี้ย อะวันนี้ลูกค้าจะได้นวดไหม
ค่ะ เป็นสเปรย์อย่างนี้นะคะ
โอ้โห อ๋อเป็นสเปรย์อย่างนี้อ๋อใช้สเปรย์นี้น้ำแร่
น้ำแร่ค่ะ
อ๋อ
ใช้น้ำแร่
อ๋อ
ผสมกับ
มีจุ๊บด้วย
กับกิ๊บ
มีเสียงจุ๊บด้วยนะเมื่อกี้ได้ยิน อุ้ย แล้วเมื่อไหร่จะนวดให้ลูกค้าล่ะคะลูกค้ารอนานแหละ
นวดหัวด้วยค่ะ
นวดหูด้วย โอ้โหมีด้วยเหรอท่าเนี้ย
เพราะว่ามันเป็นของใหญ่ เด็กเพราะว่าเด็กเล่นไม่ได้เป็นของผู้ใหญ่ เดี๋ยวต้องไป
กันทำอะไรคะ
ตอนตอนนี้
นวดหน้า
ไม่น่าอยู่
นวดหน้าพี่กิกกี้เหรอคะ
ควายฟรี
โอ้โห
ควายฟรี
โอ้โหอารมณ์ดีมากเลยช่าง
ควายฟรี
ช่างอารมณ์ดีมากเลยค่ะ
ตุ๊บ
เอ้ามีแอบจูบลูกค้าด้วย
ควายควายฟรี
อื้อหือมีสับด้วยอ่ะนวดหน้าค่ะ
นวดอย่างนี้โกรยให้เข้ามาอย่างนี้
โกยให้เข้ามาด้วย
ปึ๊บ
อ๋อ
อย่างนี้
โกยคางเหรอคะ คางหย่อนใช่ไหมคะ
ก็พอการหยอด
แก้มเกิ้มหย่อนแล้วใช่ไหมคะ แล้วทำไงอีกคะ
เดี๋ยวเราเอาเอาของอีมา
เอ้าขาข้ามหน้าลูกค้าเลยเหรอคะ